โนโกวี เดินเลยลูก
Varför filmar du allting?
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ พาน้องออกมาเดิน บรรยากาศดีจัง แต่สกปรก เพราะว่ามันชื้น หิมะมันละลาย พาน้องขึ้นไปทำไมลูก อืม นู่นนู่นแม่น้ำไกลๆนู่น สวยมากเลยวันนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ ดีสุดๆ สมกับการรอคอย แสงตะวัน ข้างหลังนี่เป็นโรงแรมคริสติน่านะคะ ตรงพื้นนี้เป็นพื้นที่เก่าแก่ที่เขาพวกวิกกิ้งอะค่ะ วิกกิ้ง พวกชาวล่าอาณานิคมสมัยก่อนเขามาฝังตรงนี้แหละ แถวเนี้ยเนี่ยไปเดินต่อตามล่าแสงตะวันต่อ แสงตะวันวันนี้สดใสมากค่ะ เบอาทิตย์คะ เลี้ยวซ้ายลูก บอกเขาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเฉยเลย เลี้ยวซ้ายลูก แต่บีลองพมานอนไฟเห็นเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
พอเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้จะเป็นร้านพิซซ่าอิตาเลียนนะคะ
Jag kommer ihåg i Thailand, jag är bara เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
<laughs> เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอ่ะ lagt fram lagt fram lagt fram
ใครพูดรักฟาร์มลูก
ยายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้ยแสงอาทิตย์สวยมากเลยวันนี้
ขอหกตาละเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายมาก็ มุ่งหน้าตรงไปที่แม่น้ำนะคะ แม่น้ำ จืดที่ใหญ่ที่สุดของซิกทูน่าใหญ่จนไปถึงเมืองสต็อกโฮล์มเลยก็ว่าได้ โอ้ยพระอาทิตย์ นานทีจะได้เห็นนะ <laughs> หนูจะร้องเพลงอะไร พระอาทิตย์ร้องเพลงอะไรลูก โอ้ยพระอาทิตย์สวยมาก ยินดีปรีดากับพระอาทิตย์วันนี้ โอ้มาถึงแม่น้ำที่ใหญ่แล้ว สวยมากแม่น้ำ สบายหูสบายตามาเห็นพระอาทิตย์
สวัสดีค่ะวันนี้เลี้ยวซ้ายเล็ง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  Jag måste förstå det.
Jo, men inte nu så det är farligt.
Jag vill knäcka isen. Jag vill bara kolla in.
ไปพาน้องเดินไปเล่น ลงไม่ได้นะลูกนะ ลงไม่ได้ Nej, jag har inte det. เวลาหนาวไหมลูก สวยมากเลย
หนาวไหมลูก
หนาวมากค่ะ
หนาวมาก
หนูให้น้องดมก่อนลูกให้น้องดมก่อนน้อง วันนี้ได้ถ่ายวิดีโอสวยๆสอง
Bajs, inte mer bajs för guds skull.
วันนี้สวยมากวิดีโอสวยมากจริง
สวยมากจริง
ๆ สวยมากเลยค่ะ โอ้ยังมีคนไปเล่นอีกขนาด
โอ้กำลังกำลัง
น้ำมันจะละลายแล้วติดตา
น้ำละลายละลาย
ไกลๆมันมองไม่เห็นหรอก
ไก่
โอ้ย
Det vet jag inte får vara här.
ทำไมสวยมากเลยค่ะวันนี้ สวยสุดๆสุด
สวยสวยสวย Vad är det här som är fint?
ๆไม่สวยอะลูกพระอาทิตย์อย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ นี่ไงเป็นไดฟีนพระอาทิตย์นี่ไงคนสวยตรงนี้ลูก นี่แหละคนสวย โอ้ย